สภาพล่าสุดบี้สุกฤษฎิ์เลิกนางเอกกลายเป็นแบบนี้ เรียกได้ว่าหลายๆคนต่างสงสัยบี้หายไปไหนจากวงการบันเทิง ซึ่งหากย้อนกลับไปบี้สุกฤษฎิ์เคลียร์ใจ ลือหายไปจากวงการเพราะอกหักบอกโสดแล้วสงบเย็นสบายห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับนักร้องเสียงดีบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาพูดคุย โดยบี้ได้เผยถึงเรื่องความรักว่าตอนนี้โสดมาน่าจะห้าปีได้แล้ว เจ้าตัวก็ว่าไม่ใช่เพราะอกหักแต่ช่วงนั้นทำงานเยอะเจ็ดวันต่ออาทิตย์มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม แล้วก็เป็นจังหวะที่เริ่มโสดพอดี ส่วนในช่วงอกหักบี้ก็ว่ามีการดื่มอยู่บ้างไปปาร์ตี้ขับรถให้ฝนตกเปิดเพลงช้าๆเศร้าๆแล้วก็ร้องออกมา พอได้ระบายบ้างมันก็ช่วยเยียวยาได้เหมือนกันยอมรับว่าช่วงอกหักใหม่ๆสองปีแรก ยังทำใจไม่ได้ก็มีเหงามีคุยๆบ้าง ก็จะบอกอีกฝ่ายว่ามาลองคุยกันก่อนไหมแต่อย่าเพิ่งฝากความหวังนะเพราะบางทีเวลาเข้าไปคุยกับใครเขาจะจริงจังเลยแต่เวลาคุยกับใครก็ตั้งใจว่าจะจริงจังกับทุกคนแต่เราต้องคุยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าการคุยกันแบบนี้จริงจังหรือคุยกันเล่นๆมีทั้งบอกว่าอยากคุยเล่นๆเป็นกิ๊กกันกินข้าวดูหนังเที่ยวด้วยกันก็มีทั้งที่เข้าใจและมีบางคนที่คิดจริงจังขึ้นมาด้วยเช่นกันซึ่งตอนนี้บี้ก็ยอมรับว่ามีคนที่ถูกใจแต่เรารู้ตัวว่าในอนาคตเราแต่งงานเราไม่อยากมีทายาท เพราะชอบชีวิตที่ค่อนข้างจะอิสระมากกว่าถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ทำให้มีความสุขได้ก็ยินดีจะสละโสดหลังจากสองปีก็ค่อยๆใช้ชีวิตโสดก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็ดีนะเพราะเวลาอยู่ด้วยกันมีความสุขแต่พอห่างก็คิดถึงมันก็เป็นความทุกข์ใจความห่วงความหวงสุดท้ายก็มาลงว่าเรากังวลใจซึ่งตอนที่โสดความกังวลใจเหล่านี้มันหายไปมีความสงบเย็นสบายและล่าสุดบี้สุกฤษฎิ์ในวันนี้เขาอุทิศตนให้กับพุทธศาสนาใน ไอ จี ของบี้ที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนเขากลับตามกลับแค่สาม ไอ จี ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเท่านั้นช่วงชีวิตที่พีคสุดๆในฐานะศิลปินเขาคือซุปตาคนแรกและคนเดียวที่คว้ารางวัลขวัญใจมหาชนถึงห้าปีซ้อนแต่บี้ก็ไม่เคยยึดติดกับความสำเร็จเหล่านั้นเขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่งกายแบบเดิมและมีความสุขกับสิ่งที่ทำอีกทั้งยังใช้ชีวิตอยู่บ้านดินไม่หรูหราไม่อลังการไม่เลิศหรูแต่นอนหลับสบายได้เหมือนกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ